มันจะมีประโยคนึงที่ผมได้ยินผ่านหูโคตรบ่อย จงเข้าร่วม อย่าไปต่อต้าน และแน่นอนครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards EP ที่ 1 นะครับ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอ้ เข้ามาปุ๊บเสียงเพลง map ค่อนข้างดังเนี่ยฮะ จะมีไกด์สอนเราด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards ก่อนที่คุณจะเริ่มการผจญภัยนี้เนี่ย คุณต้องเลือก unit ของคุณก่อน เพื่อเอามาร่วมสู้กับคุณนั่นเอง ตัวแรกเป็นลูฟี่ระดับ rare ตัวที่ 2 เป็นโกคูระดับ rare นะฮะ ตัวที่ 3 เป็นอิจิโกะตัวประกอบหัวส้มนะฮะระดับ rare ฉะนั้นผมจะเลือกลูฟี่แล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะฮะหยอกเลือกตัวแรกมาแล้ว มาดูที่ unit เดี๋ยวผมเอาลูฟี่ใส่ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเค โอ้ มีสอนด้วยนะฮะ นี่มีสอนครบเลยฮะ map นี้ ต่อไปเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเล่นนะฮะ ผมจะต้องทำการใส่โค้ดก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่า map นี้เพิ่งเปิด ฉะนั้นโค้ดน่าจะโคตรเยอะเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ใส่โค้ดจนครบแล้วนะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมได้นั่นก็คือเพชร10,000 oh my god มันให้เพชรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เลเวล1มีเพชร10,000โอ้โห โคตรเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวขอดูด้านเมนูก่อนละกันนะคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะเล่นนะฮะ เราจะได้ไม่งงตอนที่เราเล่นเนาะ เมนูแรกนะฮะ นี่ครับเมนู unit ก็มันจะบอกข้อมูล unit เรานะฮะ สามารถใส่ตัวละครตัวนั้นได้ ล็อกได้ feed เพื่อเพิ่มเลเวลได้ ขายตัวละครได้และวิวได้นะฮะ นี่ดูข้อมูลตัวละครได้หมดเลย ดู passive ได้ด้วยนะคุณผู้ชม ว่าตัวนั้นเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้โห แจ่มแมวมากๆเลยนะคุณผู้ชม สามารถเซตทีมได้ด้วยใช้ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะฮะโอ้เยอะจัด store อันนี้เป็นร้านขายของเหรอ Release Bundle VIP อุ้ย VIP โคตรน่าเติม 299 Robux ลดราคาในการสุ่ม 20%ได้ name tag ด้วยนะฮะ มีฉายา VIP ขึ้นบนหัวด้วย คูณ2 Time Machine Gem ด้วย บวก 10 XP ด้วยอู้อันนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชม ถึงเวลาซื้อให้ตัวเองนะฮะ Myself นี่เติมมาเรียบร้อยซื้อได้แล้ว VIP แม่งเอ้ย เสียตังค์จนได้ยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เสียให้กับ VIP ไปแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นเมนู item นะฮะ โอ้ item มีค่อนข้างเยอะ Stat Chip Super Stat Rainbow โอ้โห เยอะจัดนะคุณผู้ชมไว้ก่อน ตรงนี้อันนี้เป็นปุ่ม play นะครับ เราสามารถมาเล่นได้ตรงนี้เลย นี่เลยนะฮะ เข้าห้องเล่นได้เลย พวก story ต่างๆ Area ก็จะเป็นปุ่ม teleport นั่นแหละนะคุณผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆ ต่อไปก็คือที่ summon ตัวละครนะครับอุ้ยตอนนี้เป็น hunter ชาอยู่ในตู้ น่าสุ่มไหม ผมว่าผมจัดแล้วกันนะฮันเตอร์ชา เพราะว่าตู้ต่อไปเนี่ยอีก 54 นาทีเลย ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่า game pass VIP ของผมเนี่ยมันยังไม่ทำงานนะฮะ อาจจะต้องออก map เข้าใหม่ก่อน โอเค ขอออก map เข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค สุ่มเลยแล้วกันครับ เรามีโอกาสที่จะได้นารุโตะ ได้ฮันเตอร์ชา โอบิโตะนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ซิ โอ้ เปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้นะฮะฮันเตอร์ชา 51%เลย โอกาสได้เยอะสุด สุ่มเลยแล้วกันนะฮะ ผมจะเปิด auto sell rare ไว้แล้วกันนะ น่าจะไม่ต้องใช้นะครับ พวกตัว rare ต่างๆ น่าจะใช้ epic กับ legendary ไปเลย เพราะว่า10,000เพชรอ่ะ น่าจะได้ของดีแน่นอนครับ Let's go สุ่มทีละ10เลยนะฮะ ดูซิ10 ครั้งแรก นารูโตะครับ ระดับ rare เกลือ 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 โอ้ ได้ตัวปั๊มเงินแล้วคุณผู้ชม สปีดวากอนนะฮะ ตัวนี้สามารถปั๊มเงินได้ ถือว่าเจ็มแมว เกลือรัวๆเลยฮะ สปีดวากอนอีกตัวหนึ่ง oh my god ตัวนี้เป็นตัวโคโคไดนะฮะ ตัวทราย สรุปแล้วนะฮะ สุ่มครั้งแรกผมเกลือสุ่มต่อนะฮะ รอบสอง ปึบ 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 โอ้โห ตัวใหม่ๆในรอบนี้นะฮะผมได้คาคาชิมาแล้วก็ได้ตัวพิโกโลมานะฮะ แค่นั้นเองคุณผู้ชมที่เหลือเกลือ oh my god เหมือนเราจะได้ตัวใหม่นะฮะ ตัวไหนเอ่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไหนตัวใหม่ ตัวเดิมๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เหลือ 9,000 โอเค หลังจากนี้เนี่ยผมจะใช้ฟังก์ชันอันนี้ในการสุ่มแล้วกันนะคุณผู้ชม เพื่อความว่องไวนะฮะ นี่เลยนะฮะ Skip Summon Animation นะครับคุณผู้ชม เราสามารถที่จะ skip ได้เลยนะฮะ หมายความว่าจะสุ่มเร็วมากๆนั่นเอง นี่ครับ แบบนี้เลย โอ้โอเค ได้แต่ตัวแจมๆสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆโอ้ได้ตัวนี้มาตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวฟาร์มที่ดีมากเลยนะฮะคิซารุ ต่อไปผมจะปิดระดับ epic ไว้ ให้ได้แค่ legendary ขึ้นไปแล้วกันเนาะคิซารุมาอีกหนึ่ง โอเค เริ่มเค็ม โคตรเค็ม double เค็ม triple เค็ม <laughs> มันจะเค็มเกินไปไหมเนี่ย เหลืออีก5,000 ครับ ได้ตัวนี้มาเป็น Legendary ใหม่อีกตัวหนึ่งนะฮะ โกคูดาร์กนั่นเองนะคุณผู้ชม ถือว่าดีเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ผมเกลือ mythic ตัวแรกนะฮะ ดูทรงแล้วผมเนี่ยอาจจะต้องการันตี ฉะนั้น <laughs> ไปเล่นก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะสวมใส่ตัวละครก่อนแล้วกัน ใส่คิสรุมา ใส่ตัวนี้มานะฮะ สปีดวากอนเอาไว้ปั๊มเงิน แล้วก็ผมจะใส่คิรัวไปด้วยนะฮะ เพราะคิรัวเนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลย ใส่ไปด้วย ผมจะใส่ตัวละครไปประมาณนี้ ในการเล่นเริ่มต้นนะ น่าจะเป็นเซตที่ดีละมั้ง เดี๋ยวรับเพชรจาก quest ก่อน อาจจะได้สุ่มต่อ นี่ได้สุ่มต่อเลยฮะ แล้วก็มารับเพชรจากตรงนี้ด้วยคอลเลกชันนะครับ คือการที่เราคุยกับ NPC ใน map นี้เนี่ย เราจะได้เพชรด้วย 405 มาคุยกับตัวนี้ต่อ มาดาระ มาดาระเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้สุ่ม trait reroll นะฮะ สุ่มนิสัยต่างๆ นั่นเองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาพูดถึงเมนูอื่นกันต่อแล้วกันนะ ลืมเลย ดูเมนูนี้ต่อนะฮะ Achievement Achievement ก็คือภารกิจถาวรนั่นแหละนะคุณผู้ชม มันก็จะได้ของรางวัลตามที่ด้านขวาบอกอยู่นะฮะ เห็นไหม Daily Reward ของรางวัลประจำวันนะฮะ หรือว่าล็อกอินประจำวันนั่นเอง ได้ของทุกวันนะคุณผู้ชม มาดูด้านใน รับของรางวัลนะฮะ อันนี้คือการ EVO ตัวละคร มา EVO ได้ตรงนี้ ได้อีก 15 เพชรนะฮะ Crafting ไม่ได้เพชร ดูฟรี อันนี้ like group อันนี้เราต้องเข้ากลุ่ม ฉะนั้นขอเข้ากลุ่ม map แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ผมเข้ากลุ่ม map เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมารับทีหลังแล้วกันนะฮะจำไว้ด้วยแล้วกันเนาะ อันนี้ emote ฮารุการิน ไม่ได้เพชรนะฮะ แต่ว่าเป็นที่เอาไว้ใช้ emote นั่นเองนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ากดตัวอะไรช่างมาแล้วกันนะฮะกิก้าเมสได้เพชรไม่เอ่ย โอ้ อันนี้เป็น reward level นะครับ เราเก็บไม่ได้นะฮะ เราเลเวลน้อยเกิน ก็คือทุก5เลเวลเราจะได้ของตามด้านล่างเลย ได้ reroll กับเพชรโคตรเยอะ play ตรงนี้อันนี้เป็น stat reroll น่าจะได้ของดี ได้มาเป็น stat chip ไว้ก่อน Enemy Index อันนี้เราต้องเล่นก่อนนะฮะ เป็นสารานุกรมพวกมอนศัตรูนั่นเองนะ ก็ได้มีอีก 15 gem ผมน่าจะรับหมดแล้วนะฮะ เรื่อง gem ตอนต้นเกม มาดูเมนูด้านขวาครับ pass นี่คือ Battle Pass ในแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เลยนะฮะ มี free pass แล้วก็ premium pass ของรางวัลตามนี้ สามารถเติม premium pass ได้ เติม skip 10 เลเวลได้นะฮะ ตามนั้นเนาะ เก็บของรางวัลได้ตรงนี้ โค้ดใส่ไปแล้ว quest ก็รับไปแล้วนะฮะ ของบางอย่าง โปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์เรานั่นแหละ สามารถเอาฉายาใส่ได้นะฮะ VIP ใส่ไปเลยครับ มาสุ่มต่อผมมี 1,000 กว่าเพชรนะครับ เผื่อได้ Hunter ชามา เกลือ โอ้ โคตรเข้มอะเป้าหมายใน EP นี้เนี่ย ผมคิดไว้อยู่นะครับว่าคลิปแรกคลิปนี้ผมจะเคลียร์ story ให้หมดนี่เลยนะฮะ โหมด normal Act 1 ด่าน 1 Planet Namek Let's go ครับ เมียกดโหวต start ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเค กดโหวตไป แล้วก็มาดูที่ตั้งค่าตรงนี้นิดนึงนะฮะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญ Show Max Range on Placement เราสามารถดูระยะที่กว้างที่สุดได้นะฮะ ตามนั้นเลย ผมจะวางคิรัวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่เลยครับ ความสามารถคิรัว passive ของคิรัวเนี่ยเขาบอกว่า Trained Assassin ในทุกๆ 8-16 วินาทีนะฮะ unit ตัวนี้เนี่ยจะตีติด frenzy หรือว่าตีเร็วกว่าเดิมนั่นเอง 40% 7 วินาทีนะฮะ นี่ประมาณนี้ตีเร็วจะจัด แล้วก็ตอนที่ติด frenzy นะฮะคิรัวเนี่ยมีโอกาส 50%ที่จะตีมอนให้ติด stun ได้ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมคิรัวเนี่ยเอามาเล่นต้นเกม นี่แหละครับ วางแล้วก็ปล่อยชิวได้เลยนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรยากเนาะชิวๆ อัปเกรดนิดหน่อยแล้วกันนะครับ คิสรุลองวางดูซิ เห็นวงไหมฮะ วงรอบนอกคือวงที่กว้างที่สุด นี่คือคิสรุครับ Passive ของคิสรุมาอ่านหน่อยละกันนะคุณผู้ชม เผื่อใครไม่รู้ Light Speed Step นะฮะเขาบอกว่าคิสรุเนี่ยจะต้าน skill วอตนะครับ 10 วิ แล้วก็จะมี cooldown 10 วินะฮะ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ passive ของคิสรุก็คือพิก้าพิก้า คิสรุเนี่ยจะตีเร็วนะครับ 25%หลังจากโจมตีไป 5 รอบแล้ว ก็คือตีเร็วนั่นแหละคุณผู้ชม แล้วก็โดน reset ในทุกๆ wave นะครับ เป็นตัวที่ตีเร็วมากๆนั่นแหละ นี่เลยอัพไปเลยฮะ ตีเร็วจัด ดู skill ที่ 2 ดิโอ้ย skill นี้สวยนะเนี่ย Light Barrage ดูดิ skill สวยนะคิสรุ ยิงเหมือนปืนกลเลยแฮะ skill สวยจัด เขาบอกว่าเราเนี่ยจะเจอศัตรูที่แบบแข็งแกร่งกว่าเดิมนะคุณผู้ชมใน wave ที่ 15 น่าจะเป็นบอสนะฮะ เหมือนว่าบอสของ map นี้เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะ อาจจะมีความเบียวที่รอผมอยู่ก็เป็นไปได้ <laughs> ผมจะเจอความเบียวเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวเราดูบอสแล้วกันนะฮะ ผมอยากรู้ว่าบอสรอบนี้เนี่ยผมจะเจอบอสตัวไหน เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ wave ที่ 15 แล้วนั่นเองนะ เนี่ยผมแทบไม่ต้องอัพอะไรเลยนะฮะ เล่นแบบเดิมเลย วางคิรัวแล้วก็คิซุรุอัพ max 1ตัว นี่ไง มี dialogue ด้วยนะฮะ ฉันเนี่ยคือของจริงเอาอ่านไม่ทันนะฮะ เอาเป็นว่าเราเจอเวจิต้าที่กำลังเบียวอยู่นั่นเองนะฮะ เวจิต้าสุดเบียว ดูซิว่าเราจัดการได้ไหมนะครับ ด้วยการใช้เซตแค่นี้ ผมว่าน่าจะจัดการได้อยู่ครับ เพราะวงคิสรุเนี่ยเรียกได้ว่ากว้างมากๆ นี่เลยชิวๆครับ ตุบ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 เรียบร้อยครับ ได้160 gem นะฮะ ได้โก100แล้วก็ได้ถั่วเซียนมาอีก6นะครับ เป็นอาหารเอาไว้เก็บ EXP ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับด่านแรก โอเค เดี๋ยวผมจะเคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชม ฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มแบบสูตรเดิมเลยนะคุณผู้ชม ยาวๆนะฮะ ในรอบนี้นะครับผมลองวางตัวปั๊มเงินดูนะคุณผู้ชม อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นแบบนี้มาสารภาพเลยนะ ยังไม่เคยใช้ตัวปั๊มเงินเลยนะ เหมือนว่าตัวปั๊มเงินมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้บนหัวด้วยนะครับ นี่เห็นไหมอ๋อเป็นปั๊มเงินต่อ wave เว้ยคุณผู้ชมวิปั๊มเยอะอยู่นะ มันวางได้กี่ตัวเนี่ย วางได้สูงสุด 3 ตัวนะฮะ นี่มันมีบอกอยู่นะ โอเค วางได้ 3 ตัว แล้วก็ลืมบอกเลยนะคุณผู้ชมแบบนี้มีระบบนี้ด้วยนะฮะ Manage Unit เราสามารถอัปเกรด unit ได้จากแป้นตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สามารถกดคีย์ลัดได้ตัว T อัปเกรดนี่เห็นไหมปึ๊บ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 โอเค ไม่มีเงินคุณผู้ชม เงินหมดนะฮะ โอ้ เอาไปสร้างบ้านหมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมวางเพิ่มเลยฮะ วางคิสรุตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวบ้านจะแตกนะฮะเงินเริ่มเยอะแล้ว ก็ปั๊มเงินต่อนะครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์ ไม่ยากนะ ถือว่า easy อยู่นะคุณผู้ชม กลับล็อบบี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ครบทั้ง6 act แล้วในด่านแรกนะครับคุณผู้ชม มาดู part ก่อน part ยังไม่เสร็จเลยนะฮะ สักเลเวล oh my god มาดู quest ดีกว่า quest เสร็จไปเยอะอยู่นะ นี่ โอ้ มีเพชรอยู่ 1,000 แล้วด้วยนะครับ ถือว่าแจ่มแมว โอเค ผมสุ่มได้ 3 รอบครับคุณผู้ชม ไปสุ่มก่อนแล้วกันนะฮะ ผมกลัวตู้นี้มันหายไปมากเลย เพราะว่า Hunter ชาเนี่ย มันแจ่มมากๆเลยนะฮะ สุ่ม เกลือ สุ่ม เกลือ สุ่ม เกลือ หรือว่าผมจะโดนการันตีจริงๆวะเนี่ย oh my god บางทีมันก็ไม่ไหวเด้อ ถ้าจะการันตีนะฮะ อ่ะ รับของรางวัลได้เลยนะฮะ ได้ 250 gem ให้โคตรน้อยอะตรงนี้รู้สึกว่า index เราเคลียร์แล้ว 30 gem claim all ตรงนี้นะฮะ เล่นต่อแล้วกันคุณผู้ชม ด่านต่อไปฮะ เป็นด่าน Sand Village นั่นเองนะ ลองลุยดูครับคุณผู้ชม อู้ ด่านถือว่าสวยนะ เป็นด่านนารูโตะอ่ะ ด่านสวยจริงนะฮะ ด่านนี้ แต่ว่าแสบตาไปนิดนึง มันจะออกมาตรงนี้ ฐานเราน่าจะแถวๆนี้แหละนะคุณผู้ชม เดี๋ยววางตัวละครตัวแรกก่อนละกัน ไม่สิ วางตัวปั๊มเงินก่อน น่าจะดีกว่า ทางมันค่อนข้างไกลนะฮะ ได้อยู่นะคุณผู้ชม ทางไกลแบบนี้ ผมเล่นสักตรงนี้น่าจะดีสุด ปั๊มเงินอีกหนึ่ง วางให้เป็นแถวนะฮะ คีรัวนี่เป็นตัวที่แจ่มมากเลยนะ เอามาเล่นได้แบบง่ายมากๆเลยนะคุณผู้ชม แจ่มจริงแจ่มจริง epic สุดแจ่ม แล้วก็เดี๋ยววางคิสรุทีหลังละกัน ผมว่าคิรัวน่าจะไหวอยู่ มั้งนะ เอาเป็นว่าปั๊มเงินก่อนละกัน เดี๋ยวผมต้องวางคิสรุประมาณนี้ละกันนะฮะ ตีคุ้มสุด โอเค ตอนนี้เราได้เจอบอสของด่านนี้แล้วนะคุณผู้ชม เป็นในตัวนี้นี่เอง ที่มันจะเสกระเบิดกระดาษนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าเป็นตัวที่มันขี่นกนะฮะ นี่บอส โอ้โห บอสขี่นกด้วย Holy shit โห ถือว่าทำมาได้ดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวอัปเกรดก่อนนะฮะ คิสรุ คิสรุอัพสุดแล้วนี่ว่า อัพคิรัวก่อน คิรัวต้องสุด สุดทุกตัวไปเลยนะฮะ นี่วางตรงนี้ด้วย เผื่อจะตีติด stun ทัน โอ้โห บอสโคตรเท่นะฮะ แบบนี้บอสเท่มาก ขาย ปึ๊บ sell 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 โอเค โอ้ เท่จริง เท่จริง แล้วก็โดนบอส stun ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะคุณผู้ชม เรายังวางได้อีกเยอะ เรียบร้อยจบครับ นี่ เลเวลตัวละครก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ บอสเลือดเหลือ 5,000 แล้วนะฮะ บอสจะตุยละ เฮ้ย Holy shit บอสมีร่าง2บอส phase 2ครับ เสกลูกน้องได้ oh my god ผมอาจจะต้องตั้งค่าเป็น2เกรดนะฮะ ล็อกบอสเลย ไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนคุณผู้ชม ตีบอสรัวๆไป เน้นบอส เน้นบอส บอสต้องตุยก่อนฮะตอนนี้ บอสใกล้ตุยแล้วโอเคบอสตุยเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชม ที่เหลือน่าจะไม่ยากเลยนะ โอเคโอ้โห เกือบไปนะฮะคือถ้าเราไม่ล็อกบอสเนี่ยบอสน่าจะเสกลูกน้องมาเรื่อยๆนะฮะโอ้ my god ยากอยู่นะคุณผู้ชม โอเคผ่านนะครับเรียบร้อย โอ้ เกือบแย่อยู่เหมือนกันนะฮะกับ Act 6ด่าน Sand Village โอเคลองออกมาดูคุณผู้ชมตอนนี้ตู้มันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะไม่รู้เป็นตู้อะไรนะฮะตู้เป็นตัวโอบิโตะนะฮะอยากได้ hunter ชามากกว่านะฮะฉะนั้นเนี่ยผมจะเก็บไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยสุ่มเนาะ โอ้ level up ว่ะคุณผู้ชม นี่ได้250รับเลยครับอีก400ดีโดอีก5นะครับตึงๆคุ้มๆเลยคุณผู้ชม claim all ได้อีก90โอเคแจ่มแมวมี 1,800 เล่นต่อเลยแล้วกันนะฮะด่าน Double Dungeon นะคุณผู้ชมรอบนี้โอ้ด่านนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะวางตัวยังไงวะเนี่ยตัวมันจะมาจากทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรออ๋อทางนี้นะฮะมีประตูอยู่ ฉะนั้นผมจะปั๊มเงินก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะฮะโหเส้นทางเล่นค่อนข้างง่ายนะดูดิเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะเนี่ยเล่นได้อยู่แบบนี้ชิวๆต้องอัปเกรดวงก่อนแฮะ ทำไงดีมันตีไม่น่าจะโดนสักตัวนะเดี๋ยวเราอัปเกรดแล้วกัน อ่ะเริ่มตีโดนละ ปึ๊บโอเค วงประมาณนี้ตีได้หมดแล้วฮะ ค่อยยังชั่วหน่อยต่อไปผมอัพตัวเงินต่อเลยแล้วกัน ได้อยู่นะคุณผู้ชม ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะ อุ้ยเราโดนรูปปั้นยิงเหรอโอ้ my god รูปปั้นยิงเราได้ด้วย ยิงแล้วไงต่อ ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่ามันจะส่งผลอะไรเนาะ พอดีว่าไม่เคยเล่นในด่านนี้นะฮะ โหโดนโจมตีรัวๆเลยติดสตันรัวๆแต่ว่าคิสรุเนี่ยมันต้านรูปปั้นได้นะฮะ10 วิถ้าจำไม่ผิดมันต้าน skill บอสได้เนาะโอ้บอสเลือดเยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ยากครับคุณผู้ชมเล่นได้อยู่ โอเคเรียบร้อยเคลียร์นะฮะไม่ยากครับ ได้คริสตัลด้วยนะฮะ เป็นอาหารนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ wave ที่12แต่ว่าซองจินอู คืออะไรอ่ะเป็นเนื้อเรื่องมั้งคุณผู้ชม แล้ว รูปปั้นเทพีตรงนี้หายไปนะฮะรูปปั้นเทพเจ้าอ่ะ หายตัวไป จากที่นั่งอ่ะหายตัวไปแล้ว ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อเลยแต่ว่าลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็รู้เองนะฮะจาก Common Sense เนาะ ไม่น่าจะยากมากนะฮะชิวๆอ่ะวางไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ชิวๆไปก่อนนะฮะ อัปเกรดไป แต่รูปปั้นมันหายนะเนี่ยเอาดีๆเฮ้ย นี่ครับผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆฮะรูปปั้นอันนี้เรืองแสงเหรอ เราต้องตีรูปปั้นป้าเหลืองไง เฮ้ย ใช่ครับคุณผู้ชมเราต้องตีรูปปั้นนะฮะ นี่เลย รูปปั้นตีได้เว้ยคุณผู้ชม Holy shit โอ้ต้องตีกี่ตัวเนี่ย แย่แล้วล่ะแบบนี้ ผมว่าเราวิกฤตแล้วล่ะคุณผู้ชม ต้องตีกี่ตัววะเนี่ยแล้วรูปปั้นโคตรเยอะอะ เซล ตรงนี้อีกหนึ่ง โห อย่างละหนึ่งตัวไปเลยละกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆละ แม่งเอ๋ย โหต้องตีรูปปั้นเรืองแสงทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ รอบนี้เราเจอบอสแล้วคุณผู้ชมเป็นรูปปั้นเทพเจ้านั่นเองนะ โหอย่างโหด โอเคนี้ผมปล่อยตีไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คิสรุตีบอสแล้วกันน่าจะมีประโยชน์สุด โอเค แล้วก็ขายตัวปั๊มเงินทิ้งซะ แกหมดประโยชน์แล้ว โหเลือด4หลอดเลยเหรอเราจะไหวไหมเนี่ยดีๆ เลือดพี่แกแม่งเยอะจัดอะ วางแค่คิสรุละกันนะฮะ แล้วก็ให้ล็อกตีบอสละกันเนาะ ให้ตัวนี้ล็อกบอสละกันนะคุณผู้ชม priority strongest strongest แต่ว่าบอสมันเดินช้าอยู่คุณผู้ชมน่าจะได้อยู่นะฮะ strongest ทั้งหมดเลยละกัน let's go อ๋อเลือดเริ่มลดเลยฮะเลือด 14,000อ๋อก็คือถ้าเราตีรูปปั้นจน หายเรืองแสงเสร็จเนี่ยที่เป็น4หลอดนะฮะเราก็จะฆ่าบอสได้ง่ายเนาะโอเคโอเค โอ้ เกือบงงแต่ว่าถือว่าเข้าใจได้ง่ายอยู่นะคุณผู้ชมไม่ยากครับ เอาคิรัวมาสอยบอสหน่อยดิ มันตันบอสเข้าไหมคุณผู้ชม ดูดิ ตันบอสได้ไหมเอ่ย ไม่รู้ว่า stun บอสเข้าหรือเปล่านะฮะแต่คงไม่ต้อง stun แล้วแหละเพราะบอสเนี่ยแกได้ตายไปแล้วยังไงล่ะเรียบร้อยครับจบ บอสตุยนะฮะ โอ้ วู้ <laughs> ไม่ยากครับคุณผู้ชมตอนนี้ story ระดับ normal ผมเนี่ยก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะฮะ part level 2นะฮะโอ้โห part ขึ้นมาเลเวลเดียว ขึ้นโคตรยากแล้วก็เหมือนในตู้ตอนนี้นะฮะจะเป็นนารูโตะเนาะโอ้โหไม่ค่อยอยากได้เลยฮะคุณผู้ชมนารูโตะอยากได้ตัวอื่นมากกว่านะฮะนารูโตะผมไม่ค่อยชอบอ่ะ EP 1 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถือว่าผมเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอมาเก็บของรางวัล story นิดนึงแล้วกันนะฮะมันจะมีของรางวัล Enemy Index ตรงนี้อยู่ ก็เก็บให้หมดเลยนะฮะ claim all ได้อีก120 หลังจากนี้เนี่ยผมน่าจะ AFK นะฮะ ฟาร์มเพชรแบบยาวๆเลย แล้วก็รอตู้ hunter ชามานะครับ เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะคุณผู้ชม ใครมีคำแนะนำอะไรสำหรับ map นี้นะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะคุณผู้ชม ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะฮะ คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ